เรื่องเล่าโรงพยาบาลร้าง โรงพยาบาลร้างแห่งนี้ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในป่าทึบชาวบ้านเรียกมันว่า โรงพยาบาลศรีสุชน ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นโรงพยาบาลชุมชนที่คึกคักแต่วันนี้กลายเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แม้แต่ในเวลากลางวัน ย้อนกลับไปเมื่อ 30 ปีก่อน โรงพยาบาลศรีสุนเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ ด้วยความหวังว่าจะช่วยชีวิตผู้ป่วยในพื้นที่ห่างไกล แต่ไม่นานกลับมีเรื่องราวแปลกประหลาดเกิดขึ้นตั้งแต่เครื่องมือทางการแพทย์ที่เสียหายอย่างไม่มีเหตุผล ไปจนถึงเสียงร้องไห้ในเวลากลางคืนทั้งที่ไม่มีคนอยู่ เรื่องเลวร้ายที่สุดเกิดขึ้นในคืนหนึ่ง เมื่อหมอเวรคนหนึ่งขับรถกลับบ้าน หลังเลิกงานเขาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตทันทีชาวบ้านเล่ากันว่าวันนั้น หมอมีปากเสียงกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลเกี่ยวกับการตัดงบประมาณ หลังจากนั้นเหตุการณ์ประหลาดก็เริ่มรุนแรงขึ้น มีพยาบาลคนหนึ่งหายตัวไปในเวรดึกเหลือเพียงเสียงกรีดร้อง ที่ไม่มีใครหาต้นตอได้ต่อมาผู้ป่วยรายหนึ่ง ถูกพบเสียชีวิต ในห้องผ่าตัดโดยไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายโรงพยาบาลต้องปิดตัวลง หลังจากเกิดไฟไหม้ปริศนาในห้องเก็บยาเผาทำลายทุกอย่างจนไม่สามารถซ่อมแซมได้ชาวบ้านต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโรงพยาบาลแห่งนี้ต้องคำสาป เวลาผ่านไปโรงพยาบาลศิรสุนถูกทิ้งร้างแต่เสียงลือเกี่ยวกับวิญญาณในโรงพยาบาลยังคงมีอยู่ผู้คนที่ผ่านไปมาเล่าว่าพวกเขาได้ยินเสียงกระซิบ และบางครั้งเห็นเงาเดินอยู่ในหน้าต่างชั้นบนสุด อย่าเข้าไปในนั้นไม่งั้นจะไม่ได้กลับออกมาคือคำเตือนที่ชาวบ้านมักพูดกัน กลุ่มวัยรุ่น5คนนำโดยตั้มหัวโจกของกลุ่มผู้ที่ไม่เคยเชื่อในเรื่องผีและวิญญาณเขาท้าทายเพื่อนๆให้เข้าไปในโรงพยาบาลร้างในคืนวันศุกร์ แค่ที่ร้างจะไปกลัวอะไร หรือพวกแกกลัวผีเด็กๆกันล่ะตั้มพูดเยาะเย้ย เพื่อนๆของเขาคือนัทแจ็คแป้งและฟางทั้งหมดตกลงไปด้วยความคึกคะนองพวกเขาพกไฟฉายและกล้องถ่ายรูปหวังจะถ่ายวิดีโอพิสูจน์ว่าไม่มีอะไรน่ากลัว เมื่อพวกเขาเข้าไปในโรงพยาบาลความเงียบและกลิ่นเหม็นอับทำให้ทุกคนรู้สึกไม่สบายใจพื้นที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพังเศษแก้วและร่องรอยของไฟไหม้ ดูนี่สิ ห้องผ่าตัดเก่า แจ็คพูดพร้อมชี้ไปที่ประตูเหล็กสนิมเขรอะ เมื่อเปิดประตูเข้าไปพวกเขาพบเตียงผ่าตัดที่ยังมีคราบเลือดแห้งกรังทุกคนหัวเราะเยาะและเริ่มบันทึกวิดีโอแต่ทันใดนั้นเสียงบางอย่างดังขึ้น แกรกแกรกใครเล่นตลกอยู่ตั้มถามพลางหันมองไปรอบๆแต่ไม่มีใครตอบ แป้งเริ่มรู้สึกกลัวและพยายามชวนเพื่อนกลับพอเถอะที่นี่มันแปลกๆแต่ตั้มยืนกรานจะสำรวจต่อเขาเดินลึกเข้าไปในโถงทางเดินที่มืดสนิทและนั่นคือจุดเริ่มต้นของความสยอง จากนั้นกลุ่มวัยรุ่นเดินลึกเข้าไปในโรงพยาบาลร้างทั้งๆที่บรรยากาศเริ่มกดดันนัทซึ่งถือไฟฉายอยู่ในมือเริ่มพูดอย่างท้าทาย นี่ไงที่เขาว่าผีดุดุน่าออกมาดิ ถ้ามีจริง เขาตะโกนเสียงดังจนเสียงสะท้อนก้องไปทั่วอาคาร เออมันไม่มีอะไรหรอก ไอ้คนขี้กลัวก็คิดไปเองทั้งนั้น ตั้มเสริมด้วยเสียงหัวเราะเยาะแจ็คซึ่งเริ่มรู้สึกอึดอัดพยายามกลบเกลื่อนความกลัวด้วยการล้อเลียน ถ้าผีมาจริงๆเดี๋ยวพี่แจ็คคนนี้จะปราบให้เอง เมื่อพวกเขาเดินผ่านโถงทางเดินมือสดินแป้งสังเกต เห็นกำแพงห้องหนึ่งมีคราบสีดำประหลาดคล้ายเลือดแห้ง นี่มันอะไรวะ เธอถามด้วยเสียงสั่นๆ ไม่ใช่อะไรหรอก แค่พวกมโนกันไปเองณัฐพูดพลางเดินเข้าไปใกล้เขาหัวเราะและพูดอย่างดูถูก ถ้านี่คือคำสาปงั้นดูนี่นะ นัทเปิดซิปกางเกงและเริ่มฉี่ใส่กำแพงที่มีคราบเลือดนั้นทุกคนหัวเราะกันเสียงดัง เอาเลย เดี๋ยวผีมันโกรธจริงๆจะขำไม่ออก แจ็คแซวพลางหัวเราะ แป้งมองด้วยความไม่สบายใจ พวกนายหยุดได้ไหม ฉันว่ามันไม่ตลกแล้ว หลังจากนัทลบหลู่เสร็จเสียงแปลกๆเริ่มดังมาจากชั้นบนสุดของโรงพยาบาล ปังปัง นั่นเสียงอะไร ฟางถามพลางมองขึ้นไปด้วยความตกใจ ลมพัดหรืออะไรสักอย่างไม่มีอะไรหรอก ตั้มพูดพลางเดินนำขึ้นไปด้วยความมั่นใจ แต่ยิ่งเดินลึกเข้าไปเสียงกลับยิ่งดังขึ้นและใกล้เข้ามา กุกกักกุกกัก ทันใดนั้นประตูห้องผ่าตัดเก่าที่อยู่ด้านหน้าพวกเขาก็เปิดออกเองช้าๆ โดยไม่มีใครแตะต้อง นัทหัวเราะและเดินเข้าไปในห้องอย่างไม่กลัว นี่ไง ห้องผ่าตัดที่เขาว่าผีเฮี้ยนๆมาดิ จะมาทำอะไรฉันได้ ทันใดนั้นไฟฉายของเขาก็ดับลงแม้ไม่มีลมแรงทุกคนยืนนิ่งด้วยความตกใจก่อนที่เสียงกรีดร้องของผู้หญิงดังขึ้นจากด้านหลังพวกเขา แป้งหันกลับไปมองและเห็นเงาสีดำรูปร่างเหมือนมนุษย์ยืนอยู่ที่ทางเดินมันไม่มีหน้ามีเพียงเงาว่างเปล่าที่ขยับเข้ามาใกล้พวกเขา ไป วิ่ง แป้งตะโกนด้วยความกลัว พวกเขาเริ่มวิ่งหนีออกจากโรงพยาบาลแต่ดูเหมือนทางเดินจะยืดยาวอย่างไม่มีที่สิ้นสุดทุกครั้งที่หันกลับไปเงาดำนั้นก็ยังคงตามมา นี่มันอะไรกันวะ ตั้มตะโกนด้วยความสับสน ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าทำแบบนั้น แป้งพูดทั้งน้ำตา พวกเขาวิ่งจนถึงโถงใหญ่ แต่เมื่อมองไปรอบๆกลับพบว่าประตูทางเข้าหายไปทุกอย่างราวกับเปลี่ยนเป็นเขาวงกตมืดที่ไม่มีทางออก ทันใดนั้นเสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัวพวกเขา ออกไปพวกเจ้าไม่มีสิทธิ์ นัทเริ่มร้องขอโทษ ผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจ แต่เสียงกระซิบนั้นกลับกลายเป็นเสียงหัวเราะเยาะ หลังจากเสียงกระซิบหยุดลงความมืดมิดก็ปกคลุมไปทั่วห้องโถงใหญ่ ทุกคนยืนหอบหายใจ ด้วยความกลัวและสับสนไฟฉายของพวกเขาดับหมดเหลือเพียงแสงจันทร์ริบหรี่ที่ส่องผ่านหน้าต่างที่เต็มไปด้วยฝุ่น นี่มันบ้าอะไรกันวะ ใครมันคิดจะมาเหี้ยนี่ตั้งแต่แรก แป้งตะโกนด้วยเสียงสั่น ก็ไอ้ตั้มน่ะสิ มันบอกให้มาที่นี่ ฟางโพล่งออกมาด้วยความโกรธ เฮ้ยอย่ามาโทษฉัน ฉันแค่ชวนเล่นสนุกใครจะไปรู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ ตั้มตะโกนกลับ แล้วนัดล่ะ ถ้าแกไม่ไปฉี่ใส่กำแพงเราคงไม่โดนไล่ล่าแบบนี้ แจ็คพูดพลางชี้หน้านัท นัทเริ่มโวยวาย พวกแกเองก็หัวเราะกันหมดตอนฉันทำแปลว่าพวกแกก็สมยอมเหมือนกัน อย่ามาโยนความผิดให้ฉันคนเดียว ขณะที่พวกเขาโต้เถียงกันเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นมาจากทางเดินด้านหลังทุกคนหยุดเถียงและหันไปมองพร้อมกันเสียงนั้นดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ตั้มเราจะเอาไงดี แป้งถามด้วยน้ำเสียงเต็มไปด้วยความกลัว เงียบก่อน มันอาจจะเป็นแค่ลม ตั้มพูดเบาๆแต่ในใจก็เริ่มสั่น เสียงฝีเท้าหยุดลงแต่สิ่งที่ตามมาคือเสียงลากโลหะกับพื้น แกรกแกรก ฟางเริ่มร้องไห้ พวกเราไม่น่ามาเลย ฉันอยากกลับบ้าน พวกเราแค่ต้องหาทางออกตามมาเร็ว ตั้มพูดพลางเริ่มเดินนำกลุ่ม พวกเขาเดินกลับไปยังทางที่คิดว่าเป็นทางออกแต่ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนพวกเขาก็พบเพียงกำแพงและประตูที่พาไปสู่ห้องว่างเปล่า นี่มันเหมือนเขาวงกต แจ็คพูดพลางเตะกำแพงด้วยความหงุดหงิด ทันใดนั้นเสียงหัวเราะแหลมเล็กดังขึ้นรอบตัวพวกเขาเสียงนั้นเหมือนเด็กน้อยกำลังหัวเราะเยาะ พวกเจ้าไม่มีวันออกไปได้ ไม่มีวัน ใครวะ ออกมาสิ นัทตะโกนพลางมองไปรอบๆ เสียงนั้นเปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบเบาๆใกล้หูของแป้ง พวกเจ้าเลือกที่จะเข้ามาเอง แป้งร้องกรีดและล้มลงกับพื้นทุกคนหันมามองด้วยความตกใจ ฉันได้ยินมันพูดข้างหู แป้งพูดทั้งน้ำตา ความกลัวเริ่มเปลี่ยนเป็นความโกรธนัทชี้หน้าตั้มถ้าแกไม่ชวนมา เราก็คงไม่ต้องมาเจอเรื่องบ้าๆแบบนี้ ตั้มไม่ยอม แกเองก็เลือกจะมาด้วย ไม่มีใครบังคับแก ฟางตะโกนขึ้น หยุดโทษกันได้แล้ว พวกเราต้องหาทางออกไม่ใช่มายืนทะเลาะกัน แต่เสียงหัวเราะแหลมเล็กนั้นดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันดังอยู่รอบตัวพวกเขา ทะเลาะกันต่อไปสิ มันจะง่ายขึ้นสำหรับพวกเรา ทันใดนั้นไฟฉายที่ดับอยู่ก็สว่างขึ้นเองทุกคนมองไปที่กำแพงและเห็นเงาดำของเด็กหลายคนที่กำลังล้อมพวกเขา เสียงหัวเราะและเงาดำที่เคลื่อนเข้ามาใกล้เรื่อยๆทำให้ทุกคนเริ่มตระหนักว่า หากพวกเขายังทะเลาะกันต่อไปจะไม่มีใครรอดชีวิตออกไปได้ตั้มเป็นคนแรกที่พูดขึ้น พอได้แล้ว ตอนนี้ไม่สำคัญว่าใครผิด เราต้องหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้ ทุกคนเริ่มเงียบลงและมองหน้ากันแม้ยังมีความโกรธค้างอยู่แต่ความกลัวที่มีมากกว่าทำให้พวกเขาต้องปรับความคิดใหม่ พวกเขาวิ่งไปตามทางเดินที่ดูเหมือนจะไม่มีจุดสิ้นสุดจนกระทั่งเจอประตูบานใหญ่ ที่ปิดสนิทแจ็คพยายามเปิดประตูด้วยแรงทั้งหมดแต่ก็ไม่ขยับ มันล็อก เขาตะโกน ลองหาทางอื่น ฟางพูดพร้อมชี้ไปยังบันไดหนีไฟที่อยู่มุมห้อง ขณะที่พวกเขากำลังจะไปถึงบันไดเสียงกรีดร้องดังมาจากด้านหลังทุกคนหันกลับไปมองและเห็นเงาดำรูปร่างสูงใหญ่ พร้อมมือที่ยืดยาวคล้ายเถาวัลย์กำลังพุ่งเข้ามา วิ่ง ตั้มตะโกน แต่ขณะที่พวกเขากำลังวิ่งนัดสะดุดล้มลงกับเศษแก้วที่กองอยู่บนพื้น นัดแป้งร้องเสียงดังพร้อมหันกลับไปช่วยเขา นัดจับข้อเท้าตัวเองและร้องด้วยความเจ็บปวด ฉันเจ็บข้อเท้าฉันไปไม่ไหวแล้ว ตั้มรีบวิ่งกลับมาช่วยพยายามพยุงนัดขึ้น อย่ายอมแพ้ นายต้องลุกขึ้นมา ฟางกับแจ็คช่วยกันพยุงนัดขณะที่แป้งถือไฟฉาย และมองไปรอบๆเพื่อดูว่ามีอะไรตามมา เงาดำนั้นเริ่มเคลื่อนตัวเข้าใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับเสียงหัวเราะที่ก้องไปทั่วทางเดิน ปล่อยมันไปเถอะ เราจะได้หนีรอด แจ็คพูดขึ้นด้วยความตื่นตระหนก ไม่มีใครทิ้งใครไว้ที่นี่ ตั้มตะโกนกลับ ฟางหยิบเสื้อคลุมของตัวเองมาผูกข้อเท้าของนัดเพื่อช่วยบรรเทาอาการบาดเจ็บ พวกเราต้องช่วยกันไม่งั้นไม่มีใครรอด เธอพูดพลางน้ำตาคลอ แป้งมองตั้มและแจ็ค เราไม่สามารถเอาชีวิตรอดถ้าต่างคนต่างหนี เราต้องสามัคคีกัน ทุกคนพยักหน้าและตั้มกับแจ็คช่วยกันพยุงนัดขึ้น ขณะที่ฟางถือไม้เหล็กเก่าๆที่เก็บได้จากพื้น พร้อมที่จะป้องกันตัวเอง พวกเขาช่วยกันพยุงนัดขึ้นบันไดไปยังชั้นบนสุดเสียงกรีดร้อง และเงาดำยังคงตามมาจากด้านหลังแต่ด้วยความสามัคคีพวกเขาพากันมาถึงห้องที่ดูเหมือนจะเป็นห้องพักผู้ป่วย ล็อกประตูไว้ แป้งพูดพร้อมปิดประตูอย่างรวดเร็ว ตั้มใช้โต๊ะเก่าๆในห้องดันประตูไว้ทุกคนหายใจหอบและมองหน้ากันด้วยความกลัว เราจะทำยังไงต่อนัดถามด้วยเสียงอ่อนแรง ต้องหาทางออกหรืออย่างน้อยก็หาที่ซ่อนจนถึงเช้า ตั้มตอบ ขณะที่พวกเขากำลังวางแผนฟางสังเกต เห็นกระดาษแผ่นหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะมันดูเก่าและเต็มไปด้วยฝุ่น นี่มันแผนที่ของโรงพยาบาล เธอพูดพร้อมหยิบมันขึ้นมา ถ้าเราไปถึงชั้นใต้ดินได้ มันอาจจะมีทางออก แจ็คชี้ไปยังจุดที่ระบุว่าเป็นประตูฉุกเฉิน แต่ชั้นใต้ดินน่ากลัวที่สุด เขาว่ามีคนตายเยอะที่สุดที่นั่น แป้งพูดด้วยน้ำเสียงสั่นๆ ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เราต้องไปที่นั่น ตั้มพูดด้วยความเด็ดขาด หลังจากพักหายใจและทำแผลให้นัดทุกคนเริ่มออกเดินทางลงไปยังชั้นใต้ดิน ตามแผนที่ที่ฟางเจอเสียงเงาดำที่เคยตามมาดูเหมือนจะเงียบลงไปชั่วคราว แต่นั่นกลับทำให้บรรยากาศยิ่งน่ากลัว เงียบเกินไปเหมือนมันกำลังรออะไรบางอย่าง แป้งพูดเบาๆ ไม่ต้องคิดมาก เราต้องรีบออกไปจากที่นี่ ตั้มตอบด้วยน้ำเสียงจริงจัง เมื่อพวกเขามาถึงบันไดที่นำไปสู่ชั้นใต้ดิน ประตูเหล็กหนักที่ขึ้นสนิมเปิดออกด้วยเสียงเอียด ดังลั่นฟางชี้ไฟฉายไปข้างหน้าพบเพียงความมืดมิด และอากาศที่เย็นเฉียบ นี่มันกลิ่นอะไรเนี่ย แจ็คถามพลางยกมือปิดจมูก กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนอะไรตายอยู่ที่นี่ ฟางพูดด้วยเสียงสั่น ขณะที่พวกเขาก้าวลงบันไดเสียงก้าวเท้าของพวกเขาก้องกังวานราวกับจะสะท้อนความกลัวที่ฝังลึกในใจ ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงชั้นใต้ดินห้องโถงกว้างขวางนี้เต็มไปด้วยเตียงผู้ป่วยเก่าๆที่ขึ้นสนิมบางเตียงยังมีคราบเลือดแห้งติดอยู่ นี่มันเหมือนห้องเก็บศพมากกว่าห้องพักผู้ป่วย นัทพูดเบาๆ ฟางหยิบแผนที่ขึ้นมาดู ทางออกฉุกเฉินอยู่ข้างหน้า แต่เราต้องผ่านห้องนี้ไปก่อน ขณะที่พวกเขาเดินผ่านห้องโถงเสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นรอบตัว พวกเจ้าไม่สมควรอยู่ที่นี่ ทันใดนั้นไฟฉายของแป้งก็เริ่มกระพริบทุกคนหยุดเดินและมองไปรอบๆเงาดำที่เคยตามมาปรากฏตัวอีกครั้งคราวนี้มันไม่ได้มาเพียงหนึ่งแต่มีหลายตัว เร็วเข้า วิ่ง ตั้มตะโกน พวกเขาวิ่งผ่านห้องโถงไปยังประตูทางออกฉุกเฉินแต่ฟางซึ่งวิ่งรั้งท้ายสะดุดล้มลง ฟาง แจ็คหันกลับไปช่วย แต่ก่อนที่เขาจะถึงตัวฟางเงาดำพุ่งเข้ามาโอบร่างเธอไว้ ช่วยด้วย ช่วยฉัน ฟางร้องไห้ด้วยความกลัว แจ็คพยายามดึงเธอออกจากเงานั้นแต่แรงของมันมีมากเกินไป ปล่อยเธอไว้ เราไปต่อไม่ได้ถ้าหยุดตอนนี้ นัทตะโกน แจ็คกัดฟันและตัดสินใจวิ่งต่อขณะที่เสียงกรีดร้องของฟางดังขึ้นจนเงียบไปในที่สุด เมื่อพวกเขาไปถึงประตูทางออกฉุกเฉิน พวกเขาพบว่ามันถูกล็อกจากด้านนอกและไม่มีทางที่จะเปิดได้ ไม่จริงนี่มันกับดักชัดๆ แจ็คพูดพลางทุบประตูด้วยความสิ้นหวัง เราต้องหาทางอื่น หรืออย่างน้อยก็หาที่ปลอดภัยไว้ก่อน ตั้มพูดพลางมองไปรอบๆ พวกเขาพากันเข้าไปหลบในห้องเก็บเอกสารเก่าๆ ซึ่งมีชั้นวางของเรียงราย และเต็มไปด้วยเอกสารที่ขึ้นรา เราต้องคิดแผนใหม่ ถ้าเราไม่สู้กลับมันจะไม่หยุดตามเรา ตั้มพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แต่มันคืออะไร เราสู้กับมันได้ยังไง แป้งถาม ขณะที่พวกเขากำลังวางแผนแจ็คหยิบสมุดบันทึกเก่าจากชั้นวางพบว่ามันเป็นบันทึกของหมอที่เคยทำงานในโรงพยาบาลนี้ นี่ไง ในนี้อาจจะมีคำตอบ แจ็คพูดพลางเปิดอ่าน ในบันทึกเล่าถึงการทดลองที่ผิดศีลธรรม ที่เคยเกิดขึ้นที่นี่ และคำสาปที่ตามหลอกหลอน ผู้ที่รบกวนความสงบของสถานที่นี้ ขณะที่พวกเขากำลังอ่านบันทึกเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้น จากทางเดินด้านนอกทุกคนหยุดนิ่งหัวใจเต้นแรงด้วยความหวาดระแวง ได้ยินไหม แป้งกระซิบ ประตูห้องเก็บเอกสารค่อยๆ เปิดออกเผยให้เห็นร่างของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณ10 ขวบใบหน้าซีดขาวผมยาวยุ่งเหยิงเธอสวมชุดกระโปรงสีซีดที่เปื้อนฝุ่น พวกเธอต้องรีบออกไปจากที่นี่ก่อนที่มันจะกลับมา เธอพูดด้วยเสียงเบาแต่แฝงความเร่งด่วน แจ็คมองเธอด้วยความระแวง เธอเป็นใคร ทำไมถึงอยู่ที่นี่ เด็กผู้หญิงไม่ตอบแต่ชี้ไปที่แผนที่ในมือของเขา มีทางออกอีกทางหนึ่ง ทางลับใต้ชั้นใต้ดิน แล้วเราจะไว้ใจเธอได้ยังไง นัทพูดขึ้น ถ้าไม่อยากตาย ก็ทำตามที่ฉันบอก เด็กผู้หญิงตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แม้จะลังเลแต่พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นทุกคนตัดสินใจเดินตามเธอ เด็กผู้หญิงนำทางพวกเขาผ่านทางเดินแคบๆที่เต็มไปด้วยซากอุปกรณ์ทางการแพทย์เก่าๆ เธอหยุดที่ผนังที่ดูเหมือนไม่มีอะไรพิเศษ และเคาะมัน3 ครั้ง เสียงกลไกดังขึ้นผนังเลื่อนเปิดออกเผยให้เห็นบันไดแคบๆที่นำลงไปสู่ทางเดินใต้ดินอีกชั้นหนึ่ง รีบเข้าไป มันกำลังมา เธอพูดพร้อมมองกลับไปด้านหลัง เมื่อพวกเขาลงมาถึงชั้นล่างสุดทางเดินนี้ดูแตกต่างจากส่วนอื่นๆของโรงพยาบาลมันเป็นอุโมงค์แคบๆที่มีกำแพงทำจากอิฐเก่า นี่คือทางออกใช่ไหม แป้งถาม เด็กผู้หญิงพยักหน้า ไปสุดทางแล้ว พวกเธอจะเจอบันได มันจะพาออกไปสู่ป่าด้านนอก ทันใดนั้นเสียงคำรามดังมาจากทางด้านบนเงาดำพุ่งลงมาทางบันไดเหมือนคลื่นน้ำที่กำลังจะท่วมทุกอย่าง ไปเร็ว เด็กผู้หญิงตะโกน พวกเขาวิ่งไปตามทางเดินเสียงหัวเราะแหลมดังสะท้อนตามหลังมา เมื่อพวกเขาไปถึงบันไดเงาดำนั้นพุ่งเข้ามาใกล้เด็กผู้หญิงหันกลับไปเผชิญหน้ากับมัน พวกเธอรีบไป ฉันจะถ่วงเวลาให้ แล้วเธอล่ะ เธอจะทำยังไง ตั้มถาม เธอยิ้มบางๆ ฉันอยู่ที่นี่มานานพอแล้ว ถึงเวลาที่ฉันต้องไป พวกเขาไม่มีเวลาโต้เถียงรีบปีนบันไดขึ้นไปเมื่อถึงด้านบนพวกเขาหันกลับมามอง และเห็นเด็กผู้หญิงยืนอยู่เธอหันมายิ้มให้พวกเขาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เงาดำจะกลืนร่างของเธอไป พวกเขาออกมาสู่ป่าด้านนอกในที่สุดทุกคนหอบหายใจ และนั่งลงพักฟางมองกลับไปที่ทางเข้าอุโมงค์เด็กคนนั้น เธอคือใครกันแน่ ตั้มพลิกแผ่นบันทึกที่เขาหยิบติดมือมาจากโรงพยาบาลเขาพบรูปถ่ายเก่าๆของเด็กผู้หญิงในนั้น พร้อมคำบรรยายใต้ภาพ ผู้ป่วยหมายเลข 108 เด็กหญิงลินดาเสียชีวิตระหว่างการทดลองเมื่อปี 1975 ทุกคนมองหน้ากันด้วยความตกใจ เธอเป็นวิญญาณ เธอช่วยพวกเรา นัทพูดเบาๆ พวกเขาเดินออกจากป่าด้วยความรู้สึกที่หลากหลายทั้งกลัวทั้งเศร้าและขอบคุณเด็กผู้หญิงคนนั้น พวกเขาสาบานว่าจะไม่กลับไปที่โรงพยาบาลร้างแห่งนั้นอีก และจะไม่ลบหลู่สิ่งที่ไม่ควร แต่ขณะที่พวกเขากำลังจะกลับถึงบ้านแป้งหยิบไฟฉายขึ้นมาและสังเกตเห็นข้อความที่เขียนไว้บนกำแพงด้านหนึ่งของทางเดินก่อนหน้านี้มันเขียนว่า อย่าลืมฉัน ทุกคนเงียบไปและรู้ว่าถึงแม้พวกเขาจะรอดออกมาได้ แต่ความทรงจำเกี่ยวกับเธอจะอยู่กับพวกเขาตลอดไป หลังจากรอดออกมาจากโรงพยาบาลร้าง พวกเขานั่งรวมตัวกันในบ้านของตั้มบรรยากาศเงียบงันทุกคนต่างคิดถึงเด็กผู้หญิงที่ช่วยพวกเขาไว้ เราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อเธอและวิญญาณคนอื่นๆ ที่ติดอยู่ที่นั่น แจ็คพูดขึ้น ใช่ถ้าไม่ใช่เพราะเธอเราคงไม่มีใครรอดออกมาได้ แป้งเสริม พวกเขาตัดสินใจกลับไปหาข้อมูลเกี่ยวกับโรงพยาบาลแห่งนั้น และพบว่ามันเคยเป็นสถานที่สำหรับทดลองยาในยุค 1970 ผู้ป่วยที่มาถูกหลอกว่ามารับการรักษาฟรีแต่กลับถูกใช้เป็นหนูทดลองหลายคนเสียชีวิต และวิญญาณของพวกเขาก็ยังคงหลงติดอยู่ที่นั่น พวกเขาได้พบรายชื่อผู้เสียชีวิตทั้งหมดรวมถึงชื่อของเด็กหญิงลินดา เด็กผู้หญิงที่ช่วยพวกเขา เราควรจัดพิธีทำบุญให้ทุกคนในรายชื่อนี้ เพื่อให้พวกเขาได้ไปสู่สุคติ นัทเสนอ พวกเขารวบรวมเงินจัดพิธีใหญ่ที่วัดใกล้กับโรงพยาบาลเชิญพระมาสวดเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณทั้งหมด ทั้งหมู่บ้านร่วมมือกัน โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่เคยได้ยินเรื่องราวความโหดร้ายของสถานที่นั้น ในระหว่างพิธีเสียงลมพัดแรงราวกับมีบางสิ่ง มาร่วมรับฟังแสงเทียน ที่เคยสั่นไหวเริ่มนิ่งสงบบรรยากาศรอบวัดเงียบสงัดจนทุกคนรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลง ขอให้ทุกดวงวิญญาณที่ทุกข์ทรมานได้พบกับความสงบสุข และไปสู่ที่ที่ดี พระอาจารย์กล่าวปิดท้ายพิธี คืนนั้นหลังพิธีทุกคนกลับมานอนพักที่บ้านของตั้มทุกอย่างดูเหมือน จะกลับสู่ความสงบแต่ในช่วงกลางดึกทุกคนรู้สึกเหมือนมีใครบางคนอยู่ในห้อง แจ็คลืมตาขึ้นและเห็นเงาร่างเลือนลางของเด็กผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ปลายเตียง ลินดา แจ็คเรียกเบาๆ เธอไม่ได้พูดอะไรแต่ยิ้มให้เป็นรอยยิ้มอ่อนโยนที่เต็มไปด้วยความขอบคุณ จากนั้นเงาร่างของเธอก็ค่อยๆจางหายไปแต่ก่อนที่เธอจะหายลับทุกคนได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ขอบคุณ เมื่อเช้าตรู่ทุกคนตื่นมาด้วยความรู้สึกที่โล่งใจพวกเขารู้ว่า ตอนนี้ลินดาและวิญญาณที่ติดอยู่ในโรงพยาบาลร้างได้ไปสู่ที่สงบแล้ว เราทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว แป้งพูดด้วยรอยยิ้ม ทุกคนมองหน้ากันและรู้ว่าประสบการณ์ครั้งนี้ได้เปลี่ยนชีวิต พวกเขาไปตลอดกาลทั้งในแง่ของความเชื่อ และการเคารพต่อสิ่งที่มองไม่เห็น โรงพยาบาลร้างแห่งนั้นยังคงอยู่แต่เรื่องราวของความทุกข์ทรมานในอดีตได้กลายเป็นเพียงอดีตที่สงบลงแล้ว จำไว้ว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้จะส่งผลถึงพรุ่งนี้กรรมตามสนองไม่เคยช้า และไม่มีใครหนีพ้น ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังและคิดดีทำดีเสมอแล้วพบกันใหม่ ในเรื่องราวถัดไปขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ.